ครับวันนี้นะครับวันที่ 16 สิงหาคม 2566 นะครับเวลา 10 นาฬิกานะครับท่านนายอำเภอวาปีปทุมนะครับได้มอบหมายให้นายอภิพลพิทักษ์พลท่านพนักงานอำเภอวาปีปทุมนะครับ เป็นประธาน ในกิจกรรมหิ้วปิ่นโตเข้าวัดปฏิบัติธรรมรักษาศีลห้านะครับพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการนะครับเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนอำเภอ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกศรีทองหลางพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอ ชมรมอาสาพัฒนาชุมชนอำเภอวาปีปทุม อุบาสกอุบาสิกา และพี่น้อง ประชาชนชาวตำบลโคกศรีทองหลางจำนวนกว่า 100 คนนะครับดำเนินโครงการหิ้วปิ่นโตเข้าวัดปฏิบัติธรรมรักษาศีลห้าซึ่งดำเนินกิจกรรมในห้วงเข้าพรรษาช่วงเดือน
ปิ่นโตมาสู่คนแล้วก็เอาปิ่นโตถวายเลย
สิงหาคมถึงเดือนตุลาคม
บ่มี
2566 นี้นะครับจำนวน
อาศัยความ
11 ตำบลนะครับ 11 วัดนะครับ
อาศัยหลักธรรม
11 วันพระนะครับ
บ่มีปิ่นโตด้วยกัน
โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริม และรักษาไว้ซึ่งประเพณีวัฒนธรรม
หนึ่งละ ปานา
รักษาศีลห้า
เมื่อนี้ขาสัตว์บ่
ตามหลัก พุทธศาสนา
เพิ่นพยากรณ์ไว้แล้ว
เพื่อขัดเกลาจิตใจให้เกิดสุขแก่ตนเอง
ต่อไปข้อที่สี่
และร่วมปฏิบัติ ศาสนกิจนะครับ รวมทั้งกิจกรรมสาธารณประโยชน์ตามแนวทางจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ และเพื่อให้ส่วนราชการ ชมรมอาสาพัฒนาชุมชนอำเภอ จำนวน 15 ตำบล ได้มีกิจกรรมทำบุญร่วมกันในช่วงวันเข้าพรรษา ซึ่งมีกิจกรรมดังต่อไปนี้นะครับ 1. สวดมนต์ไหว้พระ ฟังเทศน์ฟังธรรม รับศีลรับพร ถวายภัตตาหารเพล และถวายจตุปัจจัยทยทาน ยอดรวมทั้งสิ้นนะครับวันนี้ 3,060 บาทนะครับ ร่วมกันปลูกต้นไม้ปลูกผักสวนครัวนะครับตามโครงการ วัดนี้มีรักปลูกผักแจกโยมนะครับณวัดบ้านทองหลางตำบลโคกศรีทองหลางอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม รายงานโดย สำนักข่าวสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอวาปีปทุมขอเชิญทุกท่านรับชมบรรยากาศของกิจกรรมในวันนี้ได้เลยครับ ครับก็ขอเชิญทุกท่านนะครับร่วมกิจกรรมนะครับได้อีกนะครับ
พ่อคือผู้คิด
9วัดนะครับเป็นประจำทุกวันพระนะครับ
และผู้สร้างสรรค์ หลักนำใจ
8 ค่ำและก็15ค่ำนะครับของ
เพื่อใช้ ชีวิต
ในแต่ละเดือนนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับติดตาม
ให้เรารู้พอเพียง
นะครับปฏิทินการ
ให้เรารู้ถูกผิด
ออกดำเนินกิจกรรมได้นะครับและก็ขอให้ทุกท่าน
ตามเส้นทางชีวิตของพ่อ
ร่วมอนุโมทนาบุญนะครับ ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขความเจริญ
เส้นทางเดินนี
นะครั้บ
ที่พ่อก้าวไป พ่อกลุยทางไว้ให้กับเรา